เพราะรู้ตอนสามเดือนปิดมาเรื่อยๆจนห้าเดือน รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว น้องเริ่มใหญ่ขึ้นและเริ่มมีผลกับชุดลิเกแล้ว มีผลกับการทำงานก็เลยตัดสินใจที่จะบอกคุณลุงจ๋าก่อน เพราะเขาใจเย็นกว่าเยอะ ถ้าถามว่าทั้งคู่ไปรักกันได้ไงหนุ่มแน็กกี้เล่าว่าอยู่ใน part งานตอนทำงานผมเป็นหัวหน้างาน และมีการดูแลตั้งแต่น้องมาอยู่กับผม พ่อเอกก็สั่งให้ผมดูแลน้องประหนึ่งว่า พ่อเอกดูแลผม ผมก็ดูแลกันมาตลอด เหมือนผู้ใหญ่ดูแลเด็กคนหนึ่ง ก่อนจะกลายเป็นคู่จิ้นเปลี่ยนมาเป็นคู่จริง เกิดขึ้นจากความผูกพันกับความสงสาร น้องเกิดมาในชีวิตที่ไม่ราบเรียบเลย เราเห็นชีวิตเด็กคนนี้น่าสงสาร ไม่มีคนปกป้อง ไม่มีคนดูแล